สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องงามโชค Family ค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวแต่งตัวค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะอ้าวพี่งามพี่เสียไปโอ้ยดูเด็กๆค่ะ เต็มเลย เด็กน้อยนี่แต่ FC เด็กน้อยตัวนี้แม่โอ้ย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 ลื่นลื่นแต่ละคนคุณค่ะกำลังเตรียมตัวกันนะคะ
มองไปทางซ้ายแล้วก็ติด มองไปทางขวาแล้วก็ติด ต้นนั้นลงตรงนั้น ไอ้เอากูคืนที่กูจะเล่นสไลเดอร์ นี้ มันเหล็กทางหน่อยนะมึง
เป้ระวังตกนะลูก
เฮ้ยแต่นี่มันไส้ผาแล้วนะ
นี่ค่ะ
ใกล้เลยแหละ ไส้ผาแล้วพร้อมก็แต่งตัวโอ้ย
พากันยืนอยู่นี่ลูกใจเย็นๆ
10 บาทได้ป่ะครับถ้าใครต้องจับถ้าใครอยากจับต้องจ่ายเงินด้วย
ใช่
400 ตะพ่อหาบาทแม่ง เฮ้ยโคตรงามบาทเลยชูเวิงทางไหนโอ้ยทางนี้สิงามกว่าอีกเว้ยเอาไปเมือง มันเขาปกภาษี
ไม้ของโอเล่อยู่ข้างบนอยู่ในลังอยู่ในกล่อง
มึงกำลัง
เชือกอยู่ในกระเป๋านั่นดิในกระเป๋าลูกไม่ใช่ในถุงเห็นไหมอันนั้นมัดข้างหลังพี่เวียมัดไว้กับตรงจากข้างหลังไปหามัดตรงท้องมัดมาข้างหน้าตัวนี้กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องนะคะนั่นแหละนั่นแหละเอาละจู
ตอนนี้ก็จะ ใส่ ตรงคอนะ ให้น้องงามโชคนะครับผม ก็ เตรียมพร้อมนะเพื่อ จะออกแห่นะครับผมใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็แต่งตัวนะครับผม อย่างเงี้ยโอ้โห วุ่นวายมากเลยครับ เหมือนมดมาตอมของกินอย่างเงี้ยนะครับผม เยอะมาก
เอาไปให้น้องกินดีกว่า
พอแล้วบอก พอดีใช่ไหม
นี่พ่อเล็กก็กำลัง แต่งตัวอยู่นะครับผมนะ โอ้ย
เรามันก็จะขึ้นมานั่งพี่แล้วนะ หนูมีอะไรเสน่ห์ เอาเดินเดินเดินเลย โอเล่
ออกท้านะครับผม
ลองเดินสิลูก
หรือว่าไม่ใส่
ทำนี้ อุ้ยชอบเพลินหมดแล้วอ่ะ มันเอียงไปข้างหนึ่งเอียงไปข้างหนึ่ง
ใส่อะไรยาว
เนี่ยเป็นหมองนี่
ทำไอ้นี่ตูดอีกไหม งามถอยก่อนถอยก่อน
วุ่นวายนะครับผมไปแล้วเสร็จแต่ละทีนะฮะ ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะครับผม นี่ก็ตรวจดูความ เรียบร้อยนะฮะ ว่า
แน่นไปไหม
ทำไป ถึงไหน
เป็นต้ม
แล้วนะฮะ
เอาเลยไม่ต้องใส่หรอก นี่แหละ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ต่อไปก็จะใส่อันนี้ ข้างๆตรง หูนะฮะ เพื่อให้มันดูหล่อเท่ XR Smart Dog นะฮะผม
รองเท้าใส่ไม่ได้ ขาใหญ่
โอ้ขาใหญ่นะฮะ
ดูชุดว่าชุดเขินหมดแล้วเนอะ
ใส่ปลอกขาไม่ได้นะฮะ โอ้ตอนนี้กำลังมัดใส่หูนะฮะ ก็ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาไม่ค่อยนิ่งเลยนะฮะ
ใส่ของแม่วาดไหม
เขาก็จะเดินไป ทั่วทีปเลยนะครับผม
ลองใส่ดูพี่เบียร์
โอ้ตอนนี้คุณแม่กำลังจะลอง เอาปลอกขาของแม่วาด มาใส่ดูนะฮะ ว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่านะฮะ
หลวมไหมเวลาเดินนะ เดี๋ยวพี่งามอยู่เฉยๆก่อนลูก
ไม่ยอมให้คุณแม่ใส่นะฮะ โอ้
นี่ใส่อะไร
ถือว่า ใส่ได้นะฮะ
พี่เบียร์ใส่เร็วใส่ให้ลูก
โอ้ ถือว่าใส่ของแม่วาดได้นะฮะ ก็
ข้างหลัง
ดูดีเลยนะฮะผม
ดึงไปด่าโคตร สั่นตรงกด เดี๋ยวอยู่เฉยๆพี่งาม
น้องปูเป้ก็นั่งอยู่บนรถนะฮะ ก็ นั่งรอขึ้นพ่อเลยนะฮะ น้องโชว์ก็อยู่ข้างล่างครับผมโอ้โห ไม่ยอมให้ใส่นะฮะ เขาไม่ค่อยได้ไปไหนนะฮะเขาก็อยู่ที่บ้านเนาะ เขาก็ไม่ค่อยได้แต่งตัวครับผมเขาก็จะแต่งตัวยากหน่อยนะเขาก็จะไม่ค่อยเพราะเขาก็เป็นเด็กนะฮะเขาก็จะดื้อๆหน่อยนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก็
เอาใส่ลูก
เหลืออีกข้างหนึ่งนะครับผมก็เสร็จแล้วนะฮะ
เสร็จแล้วพี่งามเสร็จแล้วลูก
เรียบร้อยนะครับผมโอ้ดูสิฮะ
พี่หันมานี่ หันมาดีๆหันมาดีๆอ่ะตรงนี้อ่ะตรงๆ อ่ะ ชิดขาชิดเอาชิดขาชิดชิดขาชิดเอาชิดขาชิดชิดขาชิดเอาชิดขาชิด เอาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกขวาเด้งหน้าเด้งหลังก่อนเด้งหน้าเด้งหลังกระดึบกระดึบ
ซ้อมก่อนออกงาน
โดนแล้ว
ชุดกี่คืนเหรอหนู ไม่ใช่มันมาข้างหลังคืนไปบอก
ไปกับพี่เสีย
อีกรอบนึงอีกรอบนึงแล้ว อีกรอบนึงแล้ว
ชิดขาชิดเอาชิดขาชิดเอาพี่งามชิดขาชิดเอาชิดขาชิดชิดขาชิดเอาชิดขาชิด
อันพ่อลุง
เก่ง เก่งมาก
เก่งมากพี่งามเก่งมากเลยนะคะตอนนี้
พี่งามเก่งมาก แต่งชุดรอเสร็จแล้วก็เต้นด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้งามโชคแฟมิลี่ด้วยนะครับ
โอ้ยหนาเอ็นดูแท้ลูกไส้ข่อยนอนหลับยืนหลับ
พี่งามง่วงค่ะแม่ๆค่ะตื่นแต่ตี 3เนาะ
ยืนหลับพี่น้องเอ้ยยืนหลับมาเบิ่งเอานั่น
ง่วงแล้วค่ะตอนนี้
คนนอนนะเว้นมันก็ได้นอนเนาะ
คนเคยนอนกลางวันแล้วตื่นแต่เช้ามืด ง่วงแล้วนะคะ
อ๋อนี่เงินอ้าว
นิ่ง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  <laughs> พี่เวียบอกว่าจะกัดเขาแล้วไม่กัดหรอกง่วงแล้วนั่น ทำตาปิบๆแล้ว ง่วงจัด <laughs> เอาเคาะ <laughs> เก่งกันแล้ว <laughs> ตัวนี้ พี่งามอยู่นิ่งๆลูก หลับแล้วพี่งามง่วงแล้ว คนเคยนอนกลางวันไง <laughs> จะหลับในหน้าที่อีกหรือเปล่านี่ ฝนจะมาแล้วพี่งามนิ่งๆลูก
เฮ้ยพ่อจะลงไป ไม่เสร็จเลย
กว่าจะแต่งตัวเสร็จเนาะพี่งามเนาะ อุ้ยกว่าจะแต่งองค์ทรงเครื่องได้ รองเท้านี่เอาของแม่วาดมาใส่นะคะรองเท้า
เอามันใหญ่แล้วเหรอ
รองเท้าเขาใส่ไม่ได้
อันนี้รองเท้าไม่วาด
ใส่รองเท้าแม่
คือสิงโตแทวันดี
<laughs>
คือสิงโตบ่บัดนี้
เป็นสิงโตแล้วพ่อน้อยบอก เหมือนสิงโตเลย
หนูหล่อแล้วพ่อ
อ้ายเรา
หล่อแล้วพ่อ หนูหล่อกว่าพ่อแล้วนะพ่อยังไม่ได้ใส่ถุงเท้าเลยนะ
ลูกรอดใช่ปะ
เออลูกหล่อลูกหล่อ
ยังสิใส่บ่
อยากใส่เอาสิให้พ่อหน่อยใส่ยังให้เนาะบัดนี้นะ
<laughs>
มันบ่มีงา
อยากใส่ปลอกง่ายคือพ่อ
อยาก
เกิดอยู่พอแบ่งอยู่บ่หั่น
พี่งาม action ลูก action โอเค รูปหล่อรูปหล่อลูกโอ้โห
หนูสูงเท่าพ่อโอเล่แล้วนะเนี่ย้
โอ รูปหล่อมากลูกรูปหล่อมากเก่ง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  อือฮึอือฮึอือฮึ ประชันความหล่อนะ อันเนี้ยหนูยังงายังไม่ออกนะถ้างาหนูออกนะแหมพ่อชิดซ้ายเลย
งาใหญ่แห้ง
คือยุมมันนี่ละท้ายแต่ว่ามันท้าย
เนี่ยนะบ้างครับได้ตั้งเนี่ยแจ้นี่มุเนี่ยแจ้นี่
มาแล้วมาแล้ว
ยอมเลย
สองพ่อลูกแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเล่จะไปแล้วได้ยินเสียงรถแห่จะไปก่อนแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงดนตรีรถแห่จะไปก่อนแล้ว
ว่าตายแล้วนะ ไม่ดู
เอา
โอ้ยหน่อยวอย
บอยเอ๊หน่อยครับ
เอามาพี่บอยเอ๊มาเลย มาครับลูกพี่มาทางนี้ครับ
อ้าวเต้น
เร็ว เอา เอา
เลิกกอง
เราไป